สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ <coughs> องค์แรกนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพระสมเด็จ ปรับไปนิดนึงฮะ พระสมเด็จพิมพ์อกคุด เศียรบาทนะครับอันนี้จะเป็นของวัดกูวัดยางนะครับธนบุรีนะฮะ อันนี้เขาว่าทันสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แต่องค์นี้มีกระเทาะมุมนี้นะฮะ เสียดายมากนะครับ นี่ เป็นพิมพ์อกคุด นะครับพิมพ์ใหญ่นะฮะ กูวัดยางนะครับ สามารถเซิร์ชหาข้อมูลดูก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจนะ องค์นี้เสียดายนะครับมีกระเทาะมุมนี้นะ กุวัดยางธนบุรีนะครับ อยู่ฝั่งธนนะ องค์นี้ <coughs> ไม่มีหักนะครับ มีกระเทาะตรงมุมนี้นะ องค์นี้เปิดไว้ที่300 บาทนะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์อกคุดนะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จ ข้างยันนะครับเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์มากนะฮะ ไม่มีหักซ่อมเลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ พิมพ์3ชั้นข้างยันนะครับ นี่ครับสร้างมาแล้ว <coughs> ประมาณปี2495นะครับ นี่ครับ เนื้อผงใบลานนะครับ <coughs> ไม่มีหักซ่อมนะครับ <coughs> องค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับ2495นะครับสมเด็จ3ชั้นข้างยันนะครับ เนื้อผงใบลานนะ องค์ต่อมานี่ครับอันนี้จะเป็น ผงเนื้อดินนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงปู่ยีนะครับวัดลุงตะก้อนทองนะครับ พิษณุโลกบ้านผมนี้นะฮะ นี่นะหงหลวงพ่อยีนะครับสามารถเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ นี่นะ ไม่มีหักซ่อมนะครับ <coughs> หงองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่800 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ในกลุ่มเล่นหากันหลายพันนะฮะ อันนี้เอาแค่800นะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นพระร่วงนั่งนะฮะ กูวัดดอนลานนะครับ สุโขทัยนะครับ นี่นะเป็นพระร่วงนะ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็แอมก็ไอเรื่อยนะครับเพราะว่าได้ นะคือ คอไม่ค่อยจะดีนะฮะ เสียงเขาจะแหบเลยนะต้องกลืนน้ำลายตลอดนะขออภัยด้วยนะครับ มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ พระร่วงนั่งนะครับ กูวัดดอนลานนะครับ องค์นี้เอาแค่200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็น พระเนื้อดินนะครับพิมพ์กลีบบัวนะฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เอา300 บาทนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับ องค์ต่อมานะครับรายการที่6นะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นนางพญานะฮะเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่อันนี้สภาพใช้มาเลยนะครับ นี่เนื้อ เปิดมาเลยนะครับ องค์นี้เอาแค่150พอนะครับองค์นี้นะครับสภาพใช้นะ จะเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรมานะครับแบบนี้นะครับ <coughs> แบบเลี่ยมเปิดหน้านะครับแบบนี้นะ องค์ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้พิมพ์จิ๋วนะฮะพิมพ์เล็กนะฮะ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อทาบนะครับขอไฟนะครับพระองค์ดำนะ หลวงพ่อทาบเนี่ยวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับเอกลักษณ์ตรงนี้จะเป็นรอยคล้ายๆรอยวางบน ไม้อะไรสักอย่างนึงครับ นี่นะเป็นขีดๆแบบนี้ ขีดลงบ้างขีดขวางบ้างนะครับ นี่นะตรงนี้ก็มีตำหนิตรงหน้านิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมก็โอเคนะครับ เช็ดกล้องนิดนึงฮะ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไปที่300 บาทนะครับองค์นี้นะครับหลวงพ่อเฒ่าวัดกระโบกขึ้นพึ่งนะครับนี่นะหลวงพ่อทวดนะครับ สภาพน่าใช้มากนะครับน่ารักดีนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่พระชัยมงคลนะครับด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชมงคลประการนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ อันนี้แบบว่าคนเก่านี่เขา ถักได้มาแบบนี้นะฮะตรงหูเหรียญนะฮะ ตรงห่วงนะครับห่วงเหรียญนะฮะ เหรียญนี้เปิดไปที่200 บาทนะครับอันนี้นะ เผื่อใครเผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี08นะครับอันนี้รุ่นทะเลทรงนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ นี่ ครับผม สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID ไลน์ก็ 0819923750 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบภาพไหนในการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ